โปะพี่น้องเอ้ย กับพ่อแต๊นี่หมานขนาดมื้อนี้ หาเห็ดยามเช้านี่ ป๊อ เห็ดโปะพี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้ จุ่มจุ่มบุจมบุยอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่ ป๊อ เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะนี่ เห็ดโปะดอกเยอะช่ำนี่นะนี่ พี่ อ้อมฮอบแถวนี่ บ่ มีแต่ดอกบางใหญ่บางใหญ่นี่ โอ้ตะ นี่นะนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่นะทางนี้อีกนี่ โอ้ ป๊าดเถอะ โอ้เถอะ นี่พี่น้อง นี่ ดอกมันเยอะมันเยอะนี่ โอ้เถอะ โอ้ ม่วนๆ นำพ่อแต๊มื้อนี้ มันเคยออกนี่ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ ฝีมือโลนๆ คนดวงดีมาขี้ก็พ้อเห็ด ถ้าเลยเด้อ ขี้ก่อนเด้อ ว่าจะมาได้ ขี้นี่ได้ สบายดีเด้อ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พ้อกับบ่าวดีเจพ่อแต๊อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปหาเลาะหาเห็ดยามเช้า เห็ดโปะเอาะเลยพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ นำกัน ฝนก็ตกรินแหน่หน่อยหนึ่ง มื้อนี้ใส่ชุดกันฝนมาเลยว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆ บางเทื่อมันหมาน จักสิได้หรือบ่ได้ ตามป่านี่นะมื้อนี้ ลุ้นกันเลยสิได้บ่ นี่พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊อดเด้อ เห็ดโปะไอ้ตอยนี่ อ๋อ เด้อ เป็นไง งามจังเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดโปะใหญ่ๆ นี่ อ๋อ เด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ จีบก่อนพี่น้อง จีบก่อน นี่ ไม้ข้างล่างขึ้นมา โอ้ ตะ กับพ่อแต๊นี่จะไม่มันโม่นมื้อนี้ โอ้ย ว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ไลฟ์บ่ได้ซ้ำ มันบ่มีสัญญาณป่าเห็ดนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย กำลังจูม หมู่เยอะอีหลีได้พี่น้องเอ้ย หมู่เยอะอีหลี เห็ดโปะมื้อนี้ หมาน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  เอ้า หักซ้ำตัวนี้ เด้อพี่น้องพี่ อ๋อ เด้อ อันนี้จะว่าเห็ดโปะแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ้ย ทีละวิธี เห็ดบ้านนอกบ้านนานี่ ม่วนแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ปีมันกว่า ມ່ວນແທ້ໆ ມ່ວນແທ້ໆ. ພີ້ອີກ ໂອ້ຍ ຈູມງາມແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ຈູມງາມແທ້ໆ ພີ້ ພີ້ນະ ພີ້ ໂອ້ຍ ເອີຍ ຫຼາຍແທ້ໆ ຫຼາຍແທ້ໆ. ນີ້ມັນກະຄັກໂລດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມ່ວນຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດໂປະ ເຫັດໂປະ ໂອ້ ນີ້ ທາງນີ້ອີກ ໂອ້ຍ ໂອ້ ຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍເລີຍ. ດອກໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເດີ ຂີ້ກ່ອນເດີ. ວ່າຈະມາໄດ້ ຂີ້ອີ່ຫຼີໄດ໋. ຈັກຊິໄດ້ພໍແກງຫຼືບໍ່ ເຮົາກໍໄດ້.
ນີ້ເນາະ ບໍ່ມີບ່ອນໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເຫຼືອກະຕ່າເລີຍ. ວ່າພີ່ນ້ອງນີ້.
ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ເຕັມແລ້ວ ນີ້ມີແຕ່ເຫັດທັງໝົດນີ້. ຕົວະເຂົາວັງເລີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງຊິມາຍາດ <laughs> ເຫັນ ຫາກເຫັນໝູ່ດຽວເຕັມກະຕ່າເລີຍນີ້ ຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ສະຫຼາຍຢູ່ນີ້. ອໍ ເທີພີ່ນ້ອງ ເຫັດນະພຸ້ນ ອັນນີ້ນ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ພໍດີເລີຍ ກະຕ່າໜຶ່ງ ກະຕ່າປາຍນີ້ແຫຼະ ຢູ່ເທິງອີກພຸ້ນ. ໂອ້ ພຸ້ນອີກພຸ້ນນະພຸ້ນ ເອີຍ ເຫັດລະໂງກນີ້ມາເອົາເລີຍນີ້ ເຫັດລະໂງກນີ້ ນີ້ ມາເອົາເລີຍເຫັດລະໂງກນີ້ ເອົາແຕ່ເຫັດໂປະນີ້ ພຸ້ນນະພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງພຸ້ນອີກພຸ້ນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາຢູ່ທາງພຸ້ນ ມ່ວນໆ ນຳພໍ່ແຕ້ນີ້. ກະຕ່າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເຕັມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິຊື້ເລີນີ້. ໂອ້ຍ ລຶກດີ ເຫັດໂປະເດ້ ດອກຊ່ຳຊ້າງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີ ມາເຕີ ມີບ່ອນຊື້ບາດນີ້ ເຫັນກະຕ່າເລີຍ.
ເຫັນມັນນ້ອຍໂພດເນາະ ມັນນ້ອຍໂພດ.
<laughs> ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ຄົນແຊວໆຢູ່ຫວ່າງເລີນີ້ໂຕະ
ໂຕະ
ໂຕະພີ່ນ້ອງເລີຍ.
ໂຕະ ເອົ້າ ໂອ້ ດອກມັນໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງຈະໄດ້ທາງນັ້ນ ໂອ້ ທາງໃນນັ້ນກະ นี่มาเอาตัวนี้อีกเนี่ย โอ้
พอได้นะฮะ ดอกเน่าๆ เจ้ามันอยากเน่า สองดอกใหญ่ส่ำนี้
ดอกเยอะอีหลีนี่ เห็ดปวกดอกเยอะ ทางลุ่มนี่สิออกอีกนี่ ทางลุ่มนี่ บ่มันเคยออกนี่ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ ฝีมือโลนๆ คนดวงดีมาขี้ก็พ้อเห็ดมื้อนี้ ตั๋วเขาบางเลยนี่ พี่น้องกายมา โอ้ย เขาหามาหาเห็ดหลายๆ ไปโชคเพิ่มมานมันพี่น้อง คันเขามาทันนี่บ่ได้ซ้ำ
เบิดแล้วทั้งต้น